ควันหลงทีมชาติไทยนะครับผมนัดที่แพ้อิรักไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะและอย่างที่หลายคนทราบกันดีนะว่าท้ายเกมเนี่ยเจชนาทิพย์เนี่ยโอ้โหโดนเตะแบบน่าเกลียดเลยนะครับผมโอ้โหแล้วก็หนึ่งในนั้นนะอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะครับผมนั่นคือพี่รถถังจิตเมืองนนท์นะได้โพสต์ในส่วนตัวเลยนะเขาบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยนะและขอโอกาสให้ผู้ใหญ่อะฤดูกาลหน้าให้เรียกเขาไปติดทีมชาติด้วยหน่อยนะเออแล้วก็อีกพุงโพสนะครับผมแล้วก็บอกตั้งแต่ดูบอลมานะมันถึงเวลาที่เราต้องลุยแล้วขอแค่สะกิดผมติดหมดนะ <laughs> บอกเลยนะถ้าทีมชาติไทยศูนย์หน้าเป็นรถถังจิตเมืองนนท์นะสนุกบอกเลยสนุกถ้าถามหาฝีเท้าอะรถถังมีสิทธิ์ติดได้ไหมได้นะเตะบอลด้วยกันมาแล้วรถถังมีความเร็วมีความแข็งแกร่งนะครับผมเล่นดีนะเล่นดีคนนึงเลยนะอ่ะยังไงสมาคมฟุตบอลก็ลองพิจารณาดูสักนิดนึงแล้วกันนะเชื่อว่ามีรถถังติดในทีมชุดนี้นี่ น่าจะบันเทิงนะน่าจะบันเทิงนะครับผมเอาคิดเห็นกันยังไงลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยครับ